แล้วทั้งคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยก็คือเป็นนักกีฬาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่คือเหมือนเล่นออกกำลังกายถ้าไม่ได้เล่นจริงจังเหมือนแบบติดทีมชาติเหมือนเป็นกิจกรรมว่างอย่างนี้นะคะใช่
ก็คือว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเราเห็นพ่อแม่เป็นยังไงเราก็จะเป็นแบบนั้นไปด้วยเห็นล่าสุดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่ม
ใช่
turn pro แล้ว
เริ่มจากผม <laughs> ใช่ค่ะก็ไปได้แชมป์รุ่นสูงอายุอะค่ะคือรุ่นรวมกัน120ปีขึ้นไปก็ได้แชมป์ประเทศไทยค่ะ
นี่นานหรือยังคะ
<laughs> ไม่นานค่ะไม่น่าจะสัก2 อาทิตย์ได้ค่ะ
แสดงว่าตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่เป็นแรงบันดาลใจให้เราแต่พอเราโตปุ๊บกลายเป็นเราเป็นแรงบันดาลใจให้พ่อแม่
ใจให้พ่อกับแม่อ่ะใช่ค่ะเหมือนแบบพอเราสามารถบางทีเราไปได้แชมป์มาอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบไม่ได้แล้วถ้าเขาแข่งเนี่ยเขาจะเสียหน้าไม่ได้นะ <laughs> อ๋ออะไรอย่างงี้
<laughs> อ๋อ มันจะมีแต่สมัยก่อนมันจะมีแต่อย่างนี้นะ เป็นลูกนักกีฬามันต้องทำให้ได้สิมันอยู่ในสายเลือดอันนี้สลับกัน
อ่า ใช่ ค่ะ สลับกัน
เป็นพ่อแม่นักกีฬาเขาระดับไหนอะเธอก็ต้องทำได้สิอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ได้ใช่ค่ะเขากลัวแบบถ้าไม่ได้แชมป์นี่สงสัยแบบเดี๋ยวลูกขายหน้านะอะไรอย่างนี้
โถจะต้องทำให้ลูกภูมิใจ
<laughs>